นะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีความสำคัญตรงไหนตรงที่ว่า ถ้าเอาฐานทั้งสี่นะคะที่ท่านแสดงไว้นะถ้าเอาฐานทั้งสี่มาเป็นคือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมาเป็นฐานให้สติเกิดเนี่ย บุคคลผู้รู้เร็วเนี่ยเนี่ย จิตเนี่ยจะจะง่ายสำหรับท่านแหละ ดูแป๊บเดียวเองเพราะสั่งสมเรื่องพวกนี้มาค่ะ สั่งสมเรื่องของการดูการรู้เรื่องพวกนี้มาอย่างชำนาญ นะคะ ส่วนธรรมก็คือ ว่าโดยสภาวะ มีตัวสัญญา สัญญาและสังขาร สังขารนี่เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันนะคะฟังไว้อย่างนี้กันแล้วกันนะเพราะว่ามีอธิบายอีก ตัวนี้นะถ้าใครระลึก ทัน ในความรู้สึกจำอารมณ์ได้ มันจะระลึกได้ไหมอ่ะเคยระลึกเห็นไหมฮะ ความจำอ่ะ ยากมาก ถ้าไม่ฝึกไม่มีทางตัวนี้จะเป็นฐานให้ยากมาก เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆว่าการฝึกสติ นะคะ การฝึกสติจะต้องมีฐาน เข้าใจนะคะ การฝึกสติจะต้องมีฐานจึงชื่อว่าสตินั้นเป็นความพิเศษขึ้นมา เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นสติที่พูดถึงนี้ มีลักษณะอย่างนี้ อันนี้เอาความละเอียดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปหิริ นะความอายโอตตัปปะความกลัว นี่อายต่อบาปนะนี่กลัวผลของบาปที่ได้ทำลงไปนะ คือกลัวผล ดังนั้นทำสองอย่างนี้เป็นเหตุให้ศีลงดงามค่ะ เมื่อมีความอายที่จะไม่ทำชั่ว และมีความกลัว ต่อผลของความชั่ว อันนี้ศีลเขาจะงามเขาจะฆ่าเขาก็ไม่กล้าใช่ไหมคะมีความอาย จะด่าใครก็หุบไว้ก่อน <laughs> รีบหุบไว้ก่อนอย่าไปด่าใครเร็วนะมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นสันตานะ นะคำที่ใช้กันก็คือมันจะเป็นสันดาน สันดานเสีย จริงจริงๆแล้วคำว่าสันดานไม่ได้คำด่าแต่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปมันเลยเหมือนคำด่า <laughs> เน้นไงฮะสันดานอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วสันดานเนี่ยสันตานะมันไม่ใช่คำด่านะฮะ <laughs> ทีนี้การสั่งสมการด่าบ่อยๆนะก็ทำให้ศีลไม่งดงามไว้นั้นบุคคลนั้นก็ตรงกันข้ามกับหิริโอตตัปปะเพราะสองสองอย่างนี้เป็นธรรมคุ้มคุ้มครองโลก การที่บอกว่าคุ้มครองโลกก็คือคุ้มครองจิตใจ ของบุคคลนั้นน่ะ โลกตัวนี้นะ คุ้มครองจิตใจของบุคคลนั้น เมื่อคุ้มครองตัวเองได้แล้วเนี่ยนะ ทีนี้สมมติว่าเราอยู่ด้วยกันที่เนี่ยหกชีวิตเนี่ย <laughs> มีเต็มที่หกชีวิต <laughs> ถ้าเรามีหิริเนี่ย เรามีศีลเหมือนกันทุกคนเนี่ยงดงามเหมือนกันทุกคนเนี่ยนะ มันก็คุ้มครองใจตัวเองเสร็จก็ไปคุ้มครองชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าคุ้มครองโลก <laughs> จริงๆแล้วคุ้มครองใจตัวเองนั่นแหละ นะให้ตัวเองเป็นคนมีศีลศีลงดงาม แล้วผู้อื่นก็ถูกคุ้มครองไปโดยปริยาย <laughs> เพราะมีหิริโอตตัปปะนะคะอโลภะอโลภะก็คือ สภาวะที่ ในนั้นบอกว่าไม่อยากได้ใช่ไหมคะไม่อยากได้คำนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะบอกฉันไม่อยากได้นะ อันนั้นคือบางทีก็เป็นโทสะก็ได้นะคือไม่ชอบใจจึงไม่อยากได้อย่างนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็คือตัวบริจาคค่ะ ตัวจาคะ ตัวนี้นะเขียนไปด้วยนะฮะ ตัวเนี้ยจาคะแปลว่าเสียสละออกไปอย่างไม่ต้องเรียกคืนอีกแล้ว <laughs> อย่างท่านใดก็คงจะนึกถึงตัวท่านเองว่าได้สละอะไรไปแล้ว ไม่ต้องเอาคืนแล้ว เพราะว่าเขาอะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นคือสละอย่างแท้จริงเพราะว่าเห็นว่าเขาควรใช้อย่างนี้นะนี่นะตัวจาคะ สั่งสมอโลภะเข้าไปอโทสะคือตัวเมตตา ก็คือความไม่โกรธค่ะ เมื่อความไม่โกรธเกิดขึ้นในขณะนั้นก็เมตตาเขาแล้วล่ะ เห็นไหมคะเพราะความโกรธเนี่ยมันประทุษร้ายมันทำร้ายเขา ถูกไหมคะ ทุกครั้งที่ทำร้ายเขาเมตตาไม่เกิด นะเมื่องดทำร้ายเมตตาจึงเกิดอย่างนี้นะ นี่นะอโทสะเป็นตัวเมตตา ตัตรามัชฌตตานี่ทำให้การงานในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ยสม่ำเสมอ เนี่ยค่ะ การให้ทานเนี่ยงดงามนะคะเพราะว่ามี ตัวตัตระมัชฌตตาเนี่ยเป็นตัวควบคุมด้วยเหมือนกัน